ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางประกองแก้วประทุมทิพย์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลขนงพระ วันนี้นะคะจะมาขออวยพรในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ พศ 2567 ที่จะมาถึงในปีพศ 2567 นี้ ฉันก็ขออวยพรนะคะให้ ข้าราชการ พนักงานเจ้าหน้าที่ องค์การบริหารส่วนตำบลขนงพระ และพี่น้องชาวตำบลขนงพระ ขอให้มีแต่ความสุข มีสุขภาพที่แข็งแรง ร่ำรวยทุกท่านทุกคนตลอดปีตลอดไปนะคะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลขนงพระกับผมนายสนั่นหลุยจันทึกรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลขนงพระเนื่องในวาระ ขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2567 ผมขออำนวยอวยพรให้พ่อแม่พี่น้องชาวตำบลขนงพระที่รักทุกท่านมีความสุขคิดสิ่งใด ขอให้สมปรารถนา รวมทั้งพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในองค์กร ปกครองส่วนท้องถิ่นอบต.ขนงพระของเรา ผมในนามขนงพระโฉมใหม่ ขอสัญญาว่าจะทำหน้าที่รักษาผลประโยชน์ และนำความเจริญเข้ามาสู่ตำบลของเราขอบคุณครับ
สวัสดีครับกับผมนายขนองทองเทศ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลขนงพระ ในวิถีขึ้นปีใหม่ 2567 ขออวยพรให้พี่น้องทุกคนและพนักงานทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้าการงาน อยู่ดีมีสุขตลอดไปครับผม
สวัสดีปีใหม่ 2567 ครับ ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆครับ
สวัสดีครับ ผม นายสุภชัยเพชรนอกตำแหน่งผู้อำนวยการกองช่างปฏิบัติหน้าที่รักษาการปลัดอบต.ขนงพระในโอกาส วาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้นะครับขอให้พี่น้องประชาชนชาวตำบลขนงพระทุกท่านนะครับมีความสุขมากๆร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงตลอดปี 2567 นี้ครับขอบคุณครับ
ครับก็ขอสวัสดีปีใหม่นะครับพี่น้องชาวตำบลขนงพระ นะครับปี 2567 นะครับขอให้ทุกท่านนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับมีความสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจันเพ็ญยาคำตำแหน่งหัวหน้างานการเงินและบัญชี ขออวยพรปีใหม่ให้คณะผู้บริหารพนักงานส่วนตำบลและก็ประชาชนทุกท่านขอให้ประสบแต่ความสุขความเจริญในปี 2567 นี้นะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวพันวรัตน์ ชาญเจริญ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป รักษาราชการแทนหัวหน้าสำนักปลัด ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ 2567 ขอให้ทุกสิ่งที่ทุกท่านปรารถนาเป็นจริง และขอให้ทุกท่านมีปีใหม่ที่เต็มไปด้วยแต่ความสุข มีสุขภาพแข็งแรง ขอให้ในปีใหม่นี้นำพาสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ และความสำเร็จมาสู่ทุกท่าน สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนทิชาเทศกูล หัวหน้าฝ่ายวิเคราะห์นโยบายและแผนอบต.ขนงพระ เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ พศ 2567 ที่จะมาถึงนี้ ดิฉันขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุข มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง และมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานตลอดปี 2567 ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสมปองจันทเนตร หัวหน้าฝ่ายส่งเสริมการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม รักษาราชการผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีปีใหม่ 2567 นะครับอำนวยพร ให้พนักงานส่วนตำบลองค์การขนงพระมีสุขภาพแข็งแรง ตลอดปีครับ
สวัสดี 2567 ชาวตำบลขนงพระทุกคนครับ ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคน มีสุขภาพแข็งแรงเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานทุกคนครับ ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ สำนักปลัด สวัสดีปีใหม่ค่ะ เย้